นิสัยของคนที่จะสำเร็จในออนไลน์ หนึ่ง ค่ะ กล้าคิดกล้าทำ โลกออนไลน์เป็นโลกแห่งการสร้างสรรค์ ถ้าคุณมีไอเดียใหม่ๆ หรือคิดอยากจะทำอะไรดีๆ ก็ลองลงมือทำได้เลย เพราะคุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง work ไม่ work จนกว่าจะได้ลองทำ และไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกอย่างล้วนเป็นประสบการณ์ อย่าลืมที่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดด้วย เพราะมันก็เป็นระหว่างทางที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายเหมือนกัน จำไว้เลยว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้เป็นของคนที่มัวแต่คิดหรือกล้ากล้ากลัวกลัว และมันยังมีคนอีกมากมายค่ะ ที่พร้อมจะลงมือทำเพื่อความสำเร็จในชีวิตเสมอ สอง รู้จักแบ่งปัน รู้ไหมคะว่าวิธีที่ดีที่สุดในการฝึกฝนตัวเอง พัฒนาตัวเอง เพื่อไปสู่การประสบความสำเร็จ คือการแบ่งปันความรู้ สอนเทคนิคต่างๆ ให้กับคนอื่น และนี่ไม่ใช่แค่การทบทวนหรือทำให้เราเก่งขึ้น แต่ยังเปิดโอกาสให้เราได้เจอคนที่มีคุณภาพ คนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน รักความสำเร็จเหมือนกัน เข้ามาในชีวิตอีกด้วย เป็นการสร้างสังคมที่ดีให้ขยายใหญ่ขึ้น สาม ไม่อิจฉา คนสำเร็จจะไม่คอยอิจฉาคนอื่น เขาจะไม่มานั่งเบ้ปากมองบนเวลาที่เห็นคนอื่นได้ดี เพราะมันเป็นการเสียเวลา และปิดโอกาสตัวเองที่จะได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากคนเหล่านั้น เมื่อไหร่นะคะที่มีความอิจฉาบังตา ใจก็จะไม่เปิดรับอะไรดีๆเข้ามาด้วย คนที่สำเร็จไม่เพียงแค่รู้จักยินดีกับคนอื่น แต่จะเรียนรู้และนำสิ่งดีๆมาปรับใช้กับตัวเอง สี่ รักการเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับความสำเร็จแบบเดิมๆ ไม่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด เรียนรู้แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะนั่นคือกับดักที่ฉุดไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้าต่อ และก็จะรู้จักเปิดรับความคิดเห็นจากคนอื่นๆอยู่เสมอ เพราะเชื่อว่าไอเดียดีๆ จะมาจากที่ไหนเวลาไหนก็ได้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ